ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำทุกท่าที่ท่าละ 5 ครั้งนะคะสามท่านี้ดี บริหารหน้าท้องแกนกลางลำตัวลดพุงหมาน้อย ลดเอวข้างสร้างเอวเอสค่ะทำ3เซตนะคะ ลองดูค่ะ